สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าครับ กับสวนโสภาคำเกษตรผสมผสานเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาชมสวนครับ เกษตรผสมผสาน ผมปลูกหยังแหน่ มื้อนี้พาชมครับ ปลูกหลายๆ อย่างครับ ผลไม้เนาะครับเนาะ หลายๆ อย่าง ส่วนนี้ก็จะเป็นเงาะเด้อครับเด้อ อายุประมาณ 5 ปีกว่าครับ เงาะโรงเรียนครับ ก็ได้ผลผลิตแล้วครับ เงาะชุดนี้ครับ ได้ผลผลิตแล้ว ก็ผมก็สิปลูกแซมๆ ป่ายางครับ นี่ครับ ถ่ายเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เพื่อไผมียางห่างๆ ต้นยางต้นนี้ ต้นนี้ไฟเข้านะครับเนาะ ไฟไหม้ ยางตายหลายครับ ก็พื้นที่ว่างหลายก็เลยสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยเอาเงาะมาลงครับ ก็มีเงาะมีทุเรียนเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็เลยเอาเงาะมาลง นี่ครับ ไฟเข้าประมาณครึ่งสวนครับ นี่ครับ ซุมมันเหลือเนาะครับเนาะ ซุมมันเหลือบางที ก็เลยเอาเงาะมาลงแซมๆ ที่ต้นยางมันตายเนาะครับ เอาเงาะมาลงแทน สวนผมก็เฮ็ดมาได้ประมาณ 6 ปีแล้วครับ 6 ปีแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นเงาะครับ มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางครับ แนวทางเพื่อไผมียางห่างเนาะครับเนาะ เอาเงาะ เอาผลไม้นานาชนิดมาลง เป็นเกษตรผสมผสานครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเงาะครับ ครับ นี่ก็เป็นยางเนาะครับเนาะ ยางส่วนมากมันตายแล้วมันก็สิโป่งขึ้นมาใหม่ครับ ว่าง่ายๆ ครับ โป่งขึ้นมาใหม่ ก็เป็นยางพาราครับ บ่แม่นยางพันธุ์ครับ ยางพารา นี่ครับ นี่ก็เป็นทุเรียนครับ ส่วนมากทุเรียนของผมมีแต่หมอนทองครับ ก็มีหมูซันชิง มีพวงมณี นี่ก็ปลูกไว้อย่างละต้นสองต้นครับ จั่งซี้ก็เป็นลิ้นจี่เนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นลิ้นจี่ พันธุ์นี้ก็ นพ.1 ครับ นะครับ ก็เป็นยางเนาะครับเนาะ ยางส้ม ส้มครับ เป็นส้มพันธุ์นะครับ สายน้ำผึ้งครับ นั่นเป็นส้มพันธุ์สายน้ำผึ้งเนาะ ปลูกหลายๆ อย่างครับ จั่งซี้ครับ ยาง ก็ยังมันตายก็เอาทุเรียนมาลงจั่งซี้ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นหมอนทองนะครับเนาะ ชุดนี้ก็ได้ประมาณ 3 ปีเศษๆ ครับ ครับ ตอนแรกผมก็เฮ็ดงานคือกันครับ เฮ็ดงานคือกัน เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ 5-6 ปีครับ ก็เริ่มนี่แหละครับ เริ่มได้ 6 ปีแล้วครับ เริ่มเฮ็ดทุเรียน เฮ็ดผลไม้ แซมๆ ป่ายางครับ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ แต่ทุเรียนชุดนี้ใหญ่ช้าครับ ใหญ่ช้าเพราะว่าแสงแดดบ่ถึงเขาเนาะครับเนาะ ครับ มันอยู่กับต้นยางครับ จั่งซั้นครับ ต้นยาง นี่ครับ อยู่กับต้นยางเนาะครับเนาะ แสงแดดบ่ถึงก็ใหญ่ช้าแน่ครับ แต่ก็บ่เป็นหยังครับ สักวันเขาคงให้หน่วยเฮาได้เนาะครับเนาะ ครับ แต่จั่งยางซี้ก็คิดว่าสิเอาออกครับ แต่ก็ตัดสินใจบ่ทันได้อยู่ ช่วงนี้ยางก็พอได้เนาะครับเนาะ ครับ ครับ ต้นนี้ก็เป็นพวงมณีครับ ชุดแรกๆ เลยครับ ชุดแรกๆ ที่ผมเอามาลงเลยครับ ชุดทดลอง เขาเอิ้นชุดทดลองครับ นี่ครับ เขาเอิ้นชุดทดลองนะครับเนาะ ก็เอามาลองเบิ่งก่อนครับ ประมาณ 30 ต้นครับ ชุดนี้ครับ นี่ครับ ประมาณ 30 ต้น เอามาลองเบิ่งเนาะครับเนาะ แต่ก็ได้ผลครับ ได้ผลครับ ได้ซิมรสชาติแล้วครับ ครับ หลายๆ อย่าง เกษตรผสมผสานครับ จั่งซั้นครับ ปลูกแซมๆ กันไปครับ นี่ก็เป็นต้นยางเนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็นเงาะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำครับ หัวใจหลักเลยครับ การเฮ็ดสวนครับ น้ำ นี่ครับ นี่เป็นน้ำเนาะครับเนาะ นี่ครับ หัวใจหลักเลยครับ การเฮ็ดสวน ก็คือว่าสวนของผมไฟฟ้าบ่ทันฮอด บ่ทันฮอดครับ บ่ทันถึงอยู่ ก็จะเลยใช้เครื่องคูโบต้าอยู่เนาะครับเนาะ นี่เป็นระบบน้ำเนาะครับเนาะ ครับ ข้างๆ ก็เป็นทุเรียนครับ ทางเทิงเป็นทุเรียนครับ นี่ครับ ส่วนภาคล่างก็เป็นบักพร้าวเด้อครับเด้อ มะพร้าวน้ำหอม นี่ครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับเนาะ ปลูกหลายๆ อย่างครับ จั่งซี้ก็เป็นชะอม ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับเนาะ ถ่ายเพื่อเป็นแนวทางครับ เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเพื่อนๆ อยากเฮ็ดและอยากทำเนาะครับเนาะ เพื่อได้มีพื้นที่ว่างครับ นี่ครับ มะพร้าวน้ำหอมทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยเนาะครับเนาะ กล้วยไข่ครับ ไข่ กล้วยหอมครับ กล้วยหอมก็มีครับ ฝั่งนั้นก็เป็นมะพร้าวกันครับ โซนภูข้างเทิงนี่เป็นทุเรียนครับ ครับ นี่ครับ ส่วนข้างเทิงนี่ก็เป็นทุเรียนปลูกใหม่กันครับ ปลูกใหม่นะครับเนาะ ครับ ครับ เป็นทุเรียนครับ นี่ก็เป็นมะปรางครับ มะปราง นี่เป็นมะปรางนะครับเด้อ จั่งซั้นก็เป็นมะไฟครับ มะไฟ ปลูกหลายๆ อย่างครับ นะครับ มะปรางครับ นี่ก็เป็นมะไฟ ทุเรียนครับ ข้างล่างทุเรียนครับ นี่ครับ มันทุเรียนนะครับเด้อ เดี๋ยวขยายเบิ่งครับ ครับ เป็นทุเรียนครับ ปีนี้ก็ว่าที่เอาหน่วยครับ เกษตรผสมผสาน ถ่ายเพื่อเป็นแนวทางครับ เพื่อเพื่อนๆ อยากเฮ็ดอยากทำเนาะครับเนาะ ครับ หนามดำครับ ต้นนี้หนามดำครับ ข้างล่างนี่เป็นสวนยาง ส่วนโซนนี้บ่โดนไฟนะ บ่โดนไฟครับ โซนนี้ครับ ยางก็ยังเต็มอยู่คือเก่าอยู่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โซนนี้บ่โดนไฟเนาะครับเนาะ ยางก็ยังเต็มอยู่คือเก่าอยู่ครับ นี่ครับ เกษตรผสมผสานครับ เอาหลายๆ อย่างครับ เพื่อเพื่อนๆ อยากเฮ็ดอยากทำเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ